คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาพบกันในแนวทางลาวสตาร์นะคะแล้วก็ มัดรวมดาว แล้วก็รวมทุกลาวไว้ด้วยกันนะคะ สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆผลของวันที่ 5 นะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงลาวสตาร์และมัดรวมลาวทุกๆลาวไว้ด้วยกันยกเว้นลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆเรามาดูผลนะคะ ลาวสตาร์ออก 602 แล้วก็ 75 นะคะสูตรวัดดวงเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงเราหลุดเนาะส่วนลาวจำปาสักนะคะ1ลาวจำปาสัก146แล้วก็01นะคะ อันนี้เพื่อนๆท่านไหนที่รูด1นะคะก็จะเข้า เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง1นะคะก็จะเข้า01นะคะส่วนเลขที่ต้องเจาะให้เข้าเป็นตัวกลับนะคะ ลาวจำปาสักเนาะเราเข้าเป็นตัวกลับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะออก331แล้วก็42นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ ถ้าวิ่ง1ก็เข้า31นะคะแล้วตัวที่ต้องเจาะให้ก็เข้าตัวกลับค่ะ ส่วน42ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเพราะว่า ต้อมไม่มี42นะคะต้อมกันแต่มี40 41แล้วก็43นะคะเพื่อนๆส่วนลาว VIP นะคะออก3 4 0แล้วก็16นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง1ก็ถือว่าผ่านเลยนะคะ แล้วก็เราก็เข้า40ตรงๆเลขที่ต้องเจาะให้ตัวกันนะคะเพื่อนๆ ตรงๆ เพื่อนๆคะ แต่ว่า ต้องไม่มีผลของลาวทีวีและลาว HD นะคะเพื่อนๆท่านไหนมีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ต้อมด้วยนะคะต้อมจะขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนเลขชุด3ตัวนะคะ เลขชุด3ตัวไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ไม่เข้าเลยเนาะทั้งลาวจำปาสักลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์แล้วก็ลาว VIP นะคะ ไม่เข้าเลยนะคะเพื่อนๆ เราไปตามกันต่อเลยนะคะ สูตรวัดดวงลาวสตาร์และมัดรวมทุกลาวนะคะเพื่อนๆ เด่นจะเป็นเลข 9 กับเลข 2 นะคะ เลข 9 กับเลข 2 เนาะ เลข 9 ก็จะมี 90 ค่ะ 91 94 98 นะคะ ส่วนเลข 2 เลข 2 ก็จะมี 20 ค่ะ 21 22 24 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 3 นะคะ มี 30 ค่ะ 31 35 แล้วก็ 38 นะคะ ส่วนท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะ วิ่งเลข 9 รูดเลข 2 นะคะเพื่อนๆ เรามาดูชุดเลข 3 ตัวกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ต้องมีมาฝาก 8 ชุดเหมือนเดิมนะคะ 0 5 4 ค่ะ 0 5 7 1 9 4 1 9 8 4 6 8 7 2 2 8 3 8 9 6 8 ครบ 8 ตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ กันลืมนะคะ ลาวตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงช่วงดึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซเพื่อนๆ กลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ รับทรัพย์ทุกๆลาวเลยนะคะ แนวทางลาวสตาร์มัดรวมทุกลาวนะคะ ยกเว้นลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย